สวัสดีครับแฟนเพจ ที่รักการเกษตรทุกท่านครับวันนี้นะครับผม พามาชมความคืบหน้านะครับตัว Smart Farm นะครับที่ไซต์งานที่รังสิตนะครับเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับแล้วก็ ตอนนี้ ผ่านมาได้หนึ่งเดือนนะครับก็จะมีผลผลิตเริ่มเก็บกันละนะครับมาดูนะครับว่าผลผลิตที่เริ่มเก็บตอน แรกๆนะคืออะไรนะครับก็เป็นถั่วฝักยาวครับเห็นไหมฮะ ถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่มีสองสีนะครับมีสีม่วงกับสีเขียวนะครับถั่วฝักยาวนี้นะฮะอันนี้เขาเก็บตั้งแต่ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ก็ เป็นผลผลิตที่น่าชื่นใจนะครับในล็อตแรกนะครับก็เห็นไหมฮะดกขนาดนี้เลยนะครับดกขนาดนี้เลยนะเนี่ยครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับก็ต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มัน แก่เนี่ยมันจะทานไม่ค่อยอร่อยนะครับเอาไปทำยำถั่วฝักยาวเอาไปทำตำถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้นะครับน่าจะอร่อยดีมากนะครับ ก็ นี่ชัยณรงค์ใช้วิธีการปลูกทำเป็นซุ้มอุโมงค์นะครับก็ไปอยู่ข้างในก็จะเห็นถั่วฝักยาวย้อยลงมานะฮะอยู่ข้างนอกก็มีนะครับเพราะว่า เวลาเขาขึ้นเถาเนี่ยเขาขึ้นทั้งข้างในข้างนอกเดี๋ยวเราต้องไปจัดเถาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปจัดเถาให้เขาขึ้นสวยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไปพันต้นกันเองนะครับเป็นก้อนอย่างเงี้ยไม่สวยนะครับก็อันเนี้ยปลูกหลายหลายซุ้มนะครับแล้วก็ไล่รุ่นกันนะครับก็คือรุ่นนี้ปลูกเดือนนี้อีกรุ่นนึงก็ปลูกอีกประมาณยี่สิบวันก็เริ่มปลูกถัดถัดกันไปก็จะได้มีผลผลิตต่อเนื่องตลอดนั่นเองนะครับ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะครับที่เก็บเป็นล็อตแรกนะครับ นี่นี่ก็สาวๆก็มาเก็บถั่วฝักยาวใส่ตะกงตะกร้ากันนะครับเนี่ยฮะคือถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะครับหลายคนถามว่าทำไมชัยณรงค์ไม่มีแมลงนะครับก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเราปูแผ่นกันหญ้าทั้งหมดนะครับผ้าปูกันหญ้าเนี่ยนะครับ ผ้าปูกันหญ้าเนี่ยเราปูทั้งหมดเลยนะครับไม่มีที่หลบซ่อนของแมลงละและสองก็คือเราปลูกในถุงซึ่งบรรจุทรายแล้วก็แกลบนะครับหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ ซี เอฟ สอง ก็คือใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ในการที่มันข้างในพวกนี้มันจะไม่มีกลิ่นที่ล่อแมลงนะครับเพราะแมลงทั่วไปนะเขาจะคุ้นชินกับดินนะครับกลิ่นดินกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็จะหลบอยู่ในดินนะครับพวกไข่พวกแมลงต่างๆนะครับก็จะหลบอยู่ในดินนะครับนี่เขาถูกจำกัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกลดหายไปนะครับของแมลงยกเว้นว่าพวกที่มันบินมาตามอะไรพวกนั้นนะครับก็คือน่าจะ มีผลในรุ่นที่สองนู่นนะครับกว่าเขาจะรู้ตัวนะครับว่าเราปลูกผักออกมาสวยงามแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เก็บสบายๆแบบนี้เลยนะครับก็พยายามทำแปลงให้สะอาดนะครับเพราะเราเป็น smart farm นะครับต้องเป็น ฟาร์มที่สะอาดด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ นอกจากถั่วฝักยาวแล้วยังมีอย่างอื่นด้วยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ๋อพอดีตรงนี้จะปลูก อันนี้ก็คือ เป็นการแก้แก้เกมนะครับเพราะว่าทีแรกเราจะปลูก ผักสลัดนะครับปรากฏว่า พอเป็นแปลงเปิดปุ๊บเนี่ยนกมาจิกเลยครับนกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับทีแรกก็ปลูกไม่ได้นะฮะเพราะนกจะมาจิกแมลงเออจิกเมล็ดนะครับจิกเมล็ดหมดเลยนะครับเพราะนั้นชัยลงก็เลยใช้วิธีใหม่นะฮะให้คนงานไป นะครับคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับคลุมอีกรอบหนึ่ง ที่ที่แปลงของ ผักสลัดนะครับอันนั้นปลูกผักบุ้งนะฮะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นผักบุ้งเห็นไหมฮะก็ผักบุ้งนี่ไม่เป็นไรนะครับเพราะนกไม่ชอบนะครับเมล็ดผักบุ้งมันใหญ่นะครับ ก็ ปลูกลงไปในแปลงนี้นะครับก็คือ วัสดุก็เป็นทรายเหมือนเดิมนะครับทรายแล้วก็ แกลบแล้วก็ ซี เอฟ สอง นะครับ นะครับก็อยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถูกคลุมอีกชั้นหนึ่งกันนกเข้ามาจิกเมล็ดผักสลัดนะครับเพราะว่าผักสลัดเล็กๆเนี่ยมันชอบนะครับ ก็เลยต้องแก้กันไปนะครับ ก็ นี่นะฮะพวกสาวๆก็ชอบมากนะครับในการเก็บพวกพืชผักต่างๆนะครับ อันนี้ นะฮะผักจะสะอาดสวยงามไร้แมลงรบกวนเลยนะครับในล็อตแรกนะครับเพราะว่าแมลงยังไม่รู้ว่าตรงนี้มีพืชผักนะนะครับเพราะนั้นเวลาเรา เก็บผลผลิตแล้วปุ๊บเนี่ยต้องทำความสะอาดทันทีนะครับก็คือเก็บต้นมันเอาไปทิ้งไปเผาทำลายเลยนะครับแล้วก็พักไว้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับชัยลงจะใช้วิธีการทำความสะอาดด้วยคลอรีนนะครับคลอรีนที่ใส่สระว่ายน้ำใส่น้ำที่เรามาฆ่าเชื้อในน้ำนะครับก็ใช้คลอรีนนะครับในการที่ไปรดแปลงปลูกนะครับเพื่อ ทำความสะอาดนั่นเองนะครับกำจัดเชื้อโรคเชื้อราออกไปนะครับ ส่วนเดี๋ยวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกแปลงของสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นของ องุ่นนะครับก็อยู่ในแปลงเล็กๆแบบนี้อยู่ในโรงเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอ ให้มันสวยงามก่อนนะครับผมก็จะนำมาให้ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ ก็ที่ที่ปลูกไปก็จะเป็นพวกมะเขือพวกอะไรพวกนี้ฮะ นะครับพวกมะเขือ พวก มะเขือเทศนะครับ ตอนนี้ ผลผลิตเริ่มเริ่มออกแล้วนะครับก็ทยอยเก็บตามอายุของพืชผักนะครับตามอายุของพืชผัก พวกตะคงตะไคร้ก็ปลูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นกอแล้วเราดูแลง่าย ก็ตะไคร้ก็จะปักเป็นกอแบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับแล้วก็ใช้ขาปักน้ำหยดปักเป็นกอต้นไม้ก็จะทำแบบนี้หมดเลยนะครับเพื่อ ให้เขา ดูแลง่ายนะครับนะแล้วก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ใส่ตรงกรอบนี้เลยนะครับในในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็ เป็นการทำเกษตรง่ายๆนะครับแต่ว่า อันนี้อันนี้เนี่ยครับนะฮะแต่ว่าทันสมัยนะครับอันนี้ใช้สายน้ำหยดทั้งหมดนี้จะปลูกเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวสีนิลนะครับข้าวสีนิลนะครับ ก็จะเป็นสายน้ำหยดนะครับเดี๋ยวรอผลรอต้นมันโตอีกนิดนึงนะครับชัยณรงค์ก็จะ ถ่ายภาพมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับอันนี้เป็นไซต์งานที่รังสิตนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ชัยณรงค์ไปทำสมาร์ทฟาร์มให้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดของชัยณรงค์ฟาร์มนะครับก็คือมีคำว่าแอดนำหน้านะครับแล้วก็ชัยณรงค์ฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะครับช่วงนี้ชัยณรงค์ยังไม่ได้เปิดเพจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอเขาปลดล็อกให้ถ้าไม่ปลดล็อกเราค่อยสร้างเพจใหม่กันนะครับช่วงนี้ติดตามทาง YouTube ทาง ไลน์ แอดกันก่อนนะครับทาง ไลน์ แอดกันก่อนนะครับ ก็มีไซต์งานหลายที่ที่อยากจะให้ชมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซต์งานของนักเรียนนะครับอันนี้ทำให้ฟรีนะครับก็คือใช้ เป็นงาน ซี เอส อาร์ นะครับที่ให้โรงเรียนที่ใกล้ๆบ้านนะครับช่วงโควิดนะครับอาจจะไม่มีผักไม่มีอะไรกินแล้วก็ไปทำแปลงเกษตรให้นักเรียนเลยให้นักเรียนช่วยกันทำนะครับชัยณรงค์ก็ออกแบบแล้วทำให้นะครับเดี๋ยวไซต์นี้เดี๋ยวจะมาคุยกัน ทีหลังนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับปุ๋ยของชัยณรงค์นะครับก็คือจะเป็นชุด gift set นะครับที่เอาไปลองได้เลยนะครับมีทั้ง ซี เอฟ สอง ซี เอฟ สาม ที่ชัยณรงค์ปลูกอะไรมันก็สวยมันก็งามแล้วก็แมลงไม่ค่อยกวนนะครับก็ เรามีชุด gift set นี้นะครับอย่างละหนึ่งกิโลกรัมนะครับสามร้อยบาทรวมค่าส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับใครอยากได้นะครับก็ติดต่อ ชัยณรงค์ได้เลยทาง ไลน์ แอดหรือว่าชัยณรงค์ช็อป ดอท คอม ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าชัยณรงค์ช็อป ดอท คอม นะครับหรือแชทมาเลยก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ Small and Smart Farm นะครับทำฟาร์มเล็กๆถึงที่บ้านเลยนะครับสวัสดีครับ